เนื้อเค้กนุ่มๆ เหมือนใช้เตาอบเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะ พบกับยายแต้วครัวคำโตโตอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาแชร์วิธีทำเค้กในกระทะ เนื้อนุ่มๆรสชาติอร่อยๆ แค่มีกระทะทรงแบนในครัวเราก็สามารถทำได้ง่ายๆที่บ้านเราแล้วค่ะ รสชาติก็อร่อยมากๆด้วยนะคะ ค่ะก่อนที่จะไปชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับยายแต้วค่ะ และส่วนผสมต่างๆก็จะมีดังนี้ค่ะ แป้งสาลีหรือว่าแป้งเค้กวันนี้ใช้ตรามงกุฎม่วงนะคะ สี่สิบ กรัม ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สองฟอง นมสดหรือว่านมข้นจืดใช้แบบอุ่นนะคะ เข้าไมโครเวฟด้วยไฟกลาง สิบ วินาทีค่ะ น้ำมันพืช หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย สาม ช้อนโต๊ะหรือว่า สามสิบ กรัมค่ะ กลิ่นวานิลาเพื่อเพิ่มความหอมเศษหนึ่งส่วนสามช้อนชา ผงฟู หนึ่งช้อนชา น้ำมะนาวครึ่งช้อนชาเพื่อเพิ่มความนุ่มให้กับเนื้อขนมเค้กค่ะ ถ้าหากท่านไหนมี cream of tartar ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ก็ใช้ประมาณเศษหนึ่งส่วนสามช้อนชาค่ะ และรายละเอียดของส่วนผสมทั้งหมดจะอยู่ใต้วิดีโอตรงคำอธิบายนะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูได้ตรงนั้นเลยค่ะ สำหรับไข่ไก่ถ้าหากไม่มีเบอร์ศูนย์ เป็นเบอร์เล็กก็ใช้สามฟองนะคะ ต่อไปก็จะนำน้ำตาลมาป่นกันค่ะ ถ้าหากท่านไหนมีน้ำตาลแบบป่นก็จะสะดวกมากๆเลยนะคะ การป่นน้ำตาลก็จะทำให้น้ำตาลละลายเร็วขึ้น แล้วก็ทำให้ขนมมีเนื้อนุ่มขึ้นค่ะ ป่นให้ละเอียดละเอียดแบบนี้เลยนะคะ ค่ะจากนั้นเราก็จะมาตอกไข่ค่ะ แยกไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงออกจากกัน เราจะนำไปใช้คนละส่วนกันนะคะ จะมาทำส่วนของไข่แดงกันก่อนค่ะ เติมไข่แดงลงไปในชามผสม ตามด้วยนมสดอุ่น หรือว่าเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องก็ได้ค่ะ ผงฟู กลิ่นวานิลา แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำตาลลงไปเพียงเล็กน้อยเพื่อเพิ่มรสชาติให้กับไข่แดงค่ะ แล้วคนให้น้ำตาลละลาย หลังจากนั้นก็เติมแป้งลงไปค่ะ ก็ร่อนแป้งด้วยนะคะ เนื้อเค้กของเราจะได้เบาและก็นุ่มฟูค่ะ แล้วคนให้เข้ากัน ตามด้วยเติมน้ำมันพืชลงไปค่ะ น้ำมันพืชก็จะเพิ่มความนุ่มให้กับขนมอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ แล้วมาเตรียมส่วนของไข่ขาวกันต่อนะคะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำมะนาวแล้วก็น้ำตาลทรายส่วนที่เหลือค่ะ อันดับแรกเลยก็ปั่นให้เกิดฟองแบบนี้ก่อนค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาว น้ำมะนาวก็จะช่วยให้ฟองไข่ขาวยังคงตัวอยู่ได้นานๆค่ะ ก็ไม่ยุบตัวลงง่ายๆนั่นเองนะคะ หรือถ้าหากบ้านไหนมีครีมออฟทาท่าก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ก็จะทำให้ฟองไข่ขาวคงตัวได้นานแล้วก็ขึ้นฟูกว่าน้ำมะนาวอีกค่ะ พอปั่นได้ประมาณสองนาทีก็อย่าลืมตะล่อมขอบชามด้วยนะคะ ใช้เวลาปั่นทั้งหมดก็ราวๆ สามถึงสี่ นาที พอตั้งยอดแบบนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ พอเตรียมทุกอย่างครบแล้วก็นำส่วนของไข่แดงลงไปผสมกับไข่ขาวค่ะ เติมทีละครึ่งก่อนนะคะ แล้วก็คนเบาๆด้วยค่ะ ถ้าหากคนแรงไปเดี๋ยวฟองไข่ขาวจะยุบได้นะคะ ก็จะได้เนื้อแป้งเค้กออกมานุ่มๆละมุนละมุนแบบนี้ค่ะ ค่ะทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยก็จะมาเตรียมกระทะเพื่ออบขนมกันต่อค่ะ ขนาดของกระทะที่ใช้วันนี้ด้านล่างก็หกนิ้ว ตรงปากกระทะก็แปดนิ้วค่ะ สำหรับสูตรนี้ความหนาก็กำลังดีเลยนะคะ แล้วก็เปิดไฟเบาๆก่อนนะคะ เบาที่สุดเลยค่ะ แล้วก็นำน้ำมันพืชทาที่ก้นกระทะรวมทั้งขอบกระทะด้วยค่ะเนื้อขนมจะได้ไม่ติดกระทะนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ยังเปิดไฟอยู่นะคะ ตามด้วยกระดาษไขมาวางที่ก้นกระทะค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้เค้กไหม้ก่อนที่เค้กจะสุกค่ะ อย่าลืมนะคะว่าต้องใช้ไฟอ่อนที่สุดเลยค่ะ พอกระทะเริ่มอุ่นๆ เราก็เติมเนื้อเค้กลงไปในกระทะเลยค่ะ พอกระทะอุ่นแล้วก็จะช่วยทำให้เนื้อเค้กเซ็ตตัวเร็วค่ะ ไข่ขาวจะได้ไม่กลายเป็นน้ำก่อนที่เนื้อเค้กจะฟูนะคะขั้นตอนนี้ก็คือเคล็ดลับที่สำคัญมากๆด้วยค่ะ ใช้ไม้พายปาดหน้าเค้กให้เรียบ แล้วก็เขย่าเบาๆเพื่อไล่ฟองอากาศหรือว่าให้หน้าเค้กเรียบเนียนค่ะ แล้วนำฝาหม้อมาปิดไว้เพื่อให้มีความระอุภายใน จะอบครั้งแรกใช้เวลา ห้า นาทีก่อนค่ะ จากนั้นก็จะมาเช็คดูกันอีกทีนะคะ ค่ะและนี่ก็ใช้เวลาอบผ่านมา ห้า นาทีแล้วนะคะ เนื้อเค้กก็เริ่มแน่นแล้วค่ะ กลิ่นก็หอมมากๆด้วยนะคะ สีออกมาประมาณนี้ยังใช้ไม่ได้นะคะ จะอบต่ออีกประมาณ เจ็ด นาทีค่ะ หรือว่าถ้าหากท่านไหนกังวลว่าก้นขนมจะไหม้ก็ยกกระทะขึ้นจากเตาประมาณ หนึ่ง นาที จากนั้นก็ตั้งเตาต่อไปประมาณ สาม นาที แล้วก็ยกขึ้นใหม่ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าขนมจะสุกค่ะ ค่ะและนี่หลังจากที่เราเปิดฝาหม้อแล้วอบต่อมาอีก เจ็ด นาทีค่ะ ด้วยไฟอ่อนๆนะคะ ใช้ไม้พายแตะดูเนื้อขนมก็เด้งดึงดีมากๆเลยค่ะ ด้านล่างของเนื้อขนมก็มีสีน้ำตาลสวยก็แสดงว่าสุกแล้วนะคะ แล้วก็จะมากลับด้านอบหน้าขนมอีกนิดหน่อยค่ะ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาอีก สาม นาทีค่ะ นำฝาหม้อมาปิดไว้ดังเดิมนะคะ ได้เวลาแล้วก็ปิดไฟแล้วยกลงจากเตาค่ะ แล้วจัดใส่จานเพื่อจะแบ่งเป็นชิ้นๆค่ะ เนี่ยค่ะเราทำเค้กด้วยกระทะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าของขนม หรือว่าส่วนที่ติดก้นกระทะสีก็สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาแบ่งเป็นชิ้นๆ แต่ละชิ้นขนาดก็ตามชอบเลยค่ะ สีของเค้กที่อบด้วยกระทะสวยไม่แพ้กับอบด้วยเตาอบเลยนะคะ และที่สำคัญก็นุ่มมากๆด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็จะมาเพิ่มหน้าเค้กเพื่อเพิ่มความอร่อยกันค่ะ วันนี้จะใช้เป็นแยมบลูเบอร์รี่นะคะ หรือว่าถ้าหากท่านไหนมีแยมรสอื่นๆก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ราดลงไปให้ฉ่ำๆบนหน้าเค้ก หรือจะแต่งหน้าด้วยสตรอเบอรี่ผ่าซีก แล้วราดด้วยน้ำผึ้งฉ่ำๆหอมๆ เท่านี้เราก็จะได้ทานเค้กเนื้อนุ่มๆรสชาติอร่อยๆ และที่สำคัญทำง่ายๆได้ที่บ้านเราเลยค่ะ รสชาติก็อร่อยมากๆด้วยนะคะ ก็ลองไปทำทานกันดูค่ะ ค่ะ เคล็ดลับดีๆแบบนี้บายยายแต้วครัวคำโตโต ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ